ทุกคนตอนนี้เรามาตัดไม้ เพื่อที่จะไป ทำขา เก้าอี้สนาม แต่บังเอิญนะ เรามาเห็นต้นไม้ ตกน้ำมันนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะทุกคน อยู่บริเวณนี้เลยนะ อยู่ใกล้กับที่เราตัดไม้เลย นั่นนะทุกคน ด้านหน้าเลยนะ เป็นต้นไม้ตกน้ำมัน เห็นไหมทุกคนที่โคนมันจะมี น้ำมันไหลเยิ้มลงมานะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะ ใครที่เคยเห็น และรู้ว่าเป็นต้นอะไรก็ฝากคอมเมนต์ กันมา ให้ทราบกันหน่อยนะว่ามันเป็นต้นอะไรแล้วก็ทำไมมันถึง ตกน้ำมันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราตัดไม้บริเวณนี้เพื่อที่จะไป ทำขา เก้าอี้สนามแล้วก็ เราก็จะออกจากตรงนี้แล้วนะทุกคน ไม่มั่นใจนะว่ามัน ทำไมมันถึงตกน้ำมันแบบนี้นะ ดูความเงาความเยิ้มลงมาแบบนี้ทุกคน อืม หรือว่าอยาก ทุกคนอยากไปดูใกล้ๆไหม แต่แถบนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายพอสมควรนะ เป็นรากไม้เป็นโพรงอยู่ใกล้แม่น้ำแบบนี้ก็มี เสี่ยงกับสัตว์มีพิษ อะไรแบบนี้นะทุกคน อย่าลืมนะทุกคนถ้าใครทราบว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรแล้วก็ทำไมถึงมีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาแบบนี้ ใครทราบก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะ โอเคไปกันดีกว่านะทุกคน หลังจากที่เราไปตัดไม้มาเมื่อกี้นะเราเจอเข้ากับ ขา ขาของนกอะไรชนิดหนึ่งนะ ที่โดนกินไปเหลือแต่ขาแล้วนะตอนนี้ นี่อยู่ตรงนี้เลย มันโดนกินไปเหลือแต่ กระดูกขาแล้วนะทุกคนน่าจะเป็น เป็นขาของนกกวักนะถ้าว่า ไม่ผิดนะ โอ้อะไรกินมันเนี่ย กินเหลือแต่ขาข้างหนึ่งนะทุกคน โอ้ ไม่ขานกกวักก็ไม่รู้ขานกอะไรสักอย่างแต่ น่าจะเป็นนกนะทุกคนใครใครทราบก็คอมเมนต์มาได้นะ เนื้อแทบไม่มีแล้วมีแต่หนังที่ขาแล้วก็ เล็บกระดูกนะ โอ้ ไม่น่าเลย เป็นธรรมชาติแล้วเนาะ ที่ สัตว์บางชนิดมันกินเนื้อมันก็ต้องล่าเหยื่อเป็นธรรมดา เรามาเจอกับ ผลไม้คล้ายหมากเม่านะ แต่ลูกลูกใหญ่กว่า เยอะเลยแล้วก็ลูกค่อนข้างที่จะเป็นเหลี่ยมๆนะ น่าจะมีรสชาติคล้ายหมากเม่าเหมือนกันนะ รสชาติเปรี้ยวแน่ๆช่อใหญ่มากเลยนะ โอ้ ผลไม้แปลกนะทุกคน สวัสดีนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับ Rungrang เช่นเคยนะเราห่างหายไปประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะ วันนี้ก็มาเจอกันโดยเรา เตรียมไม้มานะเมื่อกี้เราตัดไม้มาหนึ่งต้นขนาดพอดีแบบนี้นะเล็กกว่าข้อมือหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์ เก้าอี้นั่งแบบสบายๆโดยใช้ต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ เชือก ในการทำเก้าอี้นะเดี๋ยวมารับชมกันนะว่าเราจะ ทำเก้าอี้ นั่งแบบชิลๆ กันสำเร็จหรือเปล่านะด้วยวัสดุแค่นี้นะแล้วก็ใช้ก้อนหิน เป็น พื้นเก้าอี้ของเรานะ ไปรับชมกันนะทุกคน ในบรรยากาศธรรมชาติริมคลองที่ ป่า ริมสวนนะ ไป ก่อนอื่นเราก็จะมาเลื่อยไม้ที่เราตัด อันนี้ก่อนให้เป็นสามท่อนนะทุกคน ประมาณหนึ่งศอกนะ ศอกกว่าๆ ประมาณนี้นะ ต้องให้เท่าๆกันนะทุกคนไม้สามอัน ต้องมีขนาดที่ เท่ากัน โอ้ ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เลยนะ หาได้ประมาณนี้นะ แต่เราจะมาตัดให้มันขนาดเท่ากันนะทุกคน นี่นะสามอัน พอเราตัดไม้สามท่อนเท่าเท่ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะมามัดโดยกะ เอาประมาณนี้นะทุกคน หนึ่ง หนึ่งคืบ มัดเชือกตรงนี้ ทำเครื่องหมายไว้ก่อน เพื่อให้ มันขยับแล้วเราก็จะไม่พลาด ในการมัดนะ มันจะได้เท่าๆกันนะ เชือกนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาว เดี๋ยวเรา จะดูว่าต้องตัด ไหมหรือว่า สามารถเก็บ ให้มันสวยงามได้นะ ร้อนมากๆเลย ดีที่ใน ในคลอง มันไม่ค่อยจะร้อนนะทุกคน ก็ ใช้เชือกมัด ไม้สามท่อนให้ติดกันนะ ตอนนี้เราก็มัดไม้สามท่อน ติดกันเรียบร้อยเลยนะทุกคนแข็งแรงมากเชือกนี้เราก็จะลอยไว้อย่างนี้นะ ไม่ตัดเสียดายพอตัดแล้วมันก็จะใช้อย่างอื่น ไม่ได้นะแล้วเราก็จะทำการ กางขาเก้าอี้ของเรานะ อ่า ประมาณนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปหา ก้อนหินกัน นี่นะ ตอนนี้ เราก็ อุ้ย โคตรหนักเลยนะทุกคน เราได้ก้อนหินมาเพื่อที่จะทำ พื้นสำหรับเก้าอี้ของเราแล้วนะดูนะว่ามันจะ แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักก้อนหิน ก้อนนี้ได้หรือเปล่านะ ก้อนนี้ก็ประมาณเกินเกินสิบห้าโลเลยนะ อืม นี่นะทุกคนโอเคถือว่าผ่านนะ ตั้งก้อนหินได้โดยที่ไม่หัก แต่เราจะ นั่งได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราต้องเอาของมีคม ออกจากบริเวณก่อนนะเดี๋ยวมันจะ ตากหงายโดน ทุกคนเห็นชัดไหมว่าตอนนี้ก้อนหิน อยู่บนขาเก้าอี้เราเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทดลองนั่งนะเอาใจช่วย ให้เราปลอดภัยด้วยนะทุกคน <laughs> ถ้าไม่หักก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่า เป็นการเสี่ยงมากๆเลย ไม่ ทิ้งน้ำหนักลงเท่าไหร่นะนี่ เรา พื้นทรายด้วยนะมัน ค่อนข้างที่จะนิ่ม โอ้โห ได้อะทุกคน นี่ทิ้งน้ำหนักเต็มที่แล้วนะทุกคนแต่ว่าทรายมัน ทรายมันเอ่อนิ่มแล้วมันก็ขาเก้าอี้ฝังทรายแต่ก็โอเคนะเราสามารถ เอ่อทำเก้าอี้ชั่วคราวได้ใน เวลาเราไป ในที่ในป่าหรือว่าในแหล่งธรรมชาติมีเชือกอันเดียวเนี่ย เราสามารถเอามาผูกกับไม้สามท่อนโดย ท่อนยาวประมาณหนึ่งศอกนะ ผูกผูกตำแหน่งผูกห่าง จากปลายไม้ประมาณหนึ่งคืบนะ แล้วก็สามารถทำเก้าอี้แบบนี้ได้เลยนะ ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะ ในธรรมชาติแบบนี้เราสามารถทำเก้าอี้เท่ๆแบบนี้แล้วก็แข็งแรงด้วยนะทุกคน เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆเก้าอี้ โดยใช้ พื้น เป็นหินก้อนเบ้อเร่อหนักกว่าสิบห้าโลนะทุกคน แต่ขามันก็ยังรับน้ำหนักได้นะ แข็งแรงสุดๆนะทุกคน ครั้งต่อไปเราต้อง ทำแล้วก็ ใช้แคมปิ้งสะดวกสบายแล้วก็แข็งแรง สวยงามด้วยนะทุกคน ทำได้รวดเร็วภายในไม่ถึงสิบนาทีก็สามารถใช้งานได้แล้วนะ ลักษณะการผูกประมาณนี้นะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ชอบไอเดีย แบบนี้ ก็สามารถเอาไปดัดแปลงหรือว่า ลองทำเล่นๆชิวๆได้ในพื้นที่ของ ของตัวเองนะที่บ้านที่สวนที่ไร่หรือว่าในป่านะทุกคน ถือว่า ผ่านนะ สำหรับเก้าอี้ สนามจากวัสดุธรรมชาติโดยใช้ก้อนหินทำเป็นพื้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยถือว่าสำเร็จแข็งแรงเราสามารถนั่งชิวๆใน ในป่าหรือว่าในแหล่งธรรมชาติที่เราไม่ได้พกพาเก้าอี้ไปได้โดยมีเชือกเส้นเดียว มีเลื่อยตัดไม้หรือมีดตัดไม้เราก็สามารถทำเก้าอี้แบบนี้นั่งหรือว่าทำเป็นโต๊ะในการอำนวยความสะดวกให้เราได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะพาทุกคนมาชมบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นร่มรื่นเนี่ยในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้ใครได้เห็นแบบนี้ก็น่าจะทำให้สดชื่นมากขึ้นนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ Rungrang กันด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะทุกคนบาย โอ้หนักมาก